Hello too hot here. เจริญสุขญาติโยมสาธุชนทุกท่านวันนี้ก็เป็นโอกาสดีที่ โยมแอดมินโยมปิ๊ก <laughs> มาวัดแล้วก็ได้มาถ่ายทำวิดีโออัปเดตห้องสวดมนต์ปกติอาตมา Live สดให้โยมเห็นก็คือโยมจะไม่เห็นหน้าอาตมาเห็นแต่ห้องสวดมนต์นี่ก็คือว่านี่เป็น phase one ซึ่งทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่ก็เหลือแค่ ช่างมามาปูพรมนะ ปูพรมแล้วก็ ใส่พวก skirting board ส่วนอาสนะสงฆ์นี่ก็ทำเรียบร้อยแล้วแต่ว่ายังไม่เรายังไม่ได้ใช้ ส่วนด้านนี้นะโยมด้านข้างฝานี่อาตมาก็ปล่อยบอกช่างว่า ขอเป็นแบบนี้เลย อนุรักษ์ไว้เป็นแบบเหมือน cottage ทีนี้อาตมาพ่นเอ่อ water fee เอ่อ water seal นะถ้าเกิดเป็นอิฐธรรมดาโยมจับจะเปื้อนมือ เมื่อเราฉีดพ่น water seal แล้วเนี่ยมันจะเคลือบ เคลือบหน้าผิวของมันแล้วก็น้ำมันจะไม่เปียก ก็ทำให้เราพิงเนี่ยไม่เป็นไรไม่มีไม่มีการเปื้อนไม่มี ไม่มีฝุ่นละอองแล้วก็สามารถ ถ่ายรูปตรงนี้ก็จะเป็นตรงนี้เป็นที่ตั้งพระพุทธรูปเนี่ย เมื่อพระพุทธรูปที่พระประธานที่เราไปหล่อที่ประเทศไทยได้มาก็จะ มาไว้ที่โบสถ์ แล้วพระพุทธรูปที่โบสถ์ที่คุณปิติลีเลิศพันธ์ถวายมาที่ใช้ปัจจุบันนี้ก็จะ อัญเชิญมาประดิษฐานตั้งไว้ตรงนี้นะก็คือจะสูงประมาณนี้ รับแสงแดดเป็น lantern นะฮะนี่ก็เป็นช่างทำใส่ insulation หนามากตรงนี้ก็เป็นที่นั่งของ ของพระสงฆ์นะฮะแล้วก็ พระสงฆ์นั่งฝั่งโน้นนี่ก็เป็นญาติโยมนั่งได้บ้างเป็นบางส่วน นี่ก็ต่อมานี่เป็นอันนี้คือเป็นห้องสวดมนต์เก่า ที่เราใช้อยู่แต่เราไม่ได้ทำอะไร ทีแรกว่า จะให้ช่างทำ phase two เสร็จเรียบร้อยช่างก็มาคุยปรึกษาว่าถ้าให้ดี ทาง phase two ฝั่งนู้นน่ะ เป็น electric underfloor heating นะ แล้วก็เราถ้าเกิดว่าทำครั้งเดียว ถ้าตรงนี้ด้วยช่วงหน้าหนาวฝั่งนู้นนั่งแล้วอุ่น ฝั่งนี้นั่งแล้วหนาวมันก็จะไม่ balance กันก็เลยว่า คุยกับช่างแล้วเปลี่ยนเป็น เราจะ รื้อรื้อพรมออกแล้วก็ ใส่เป็น electric underfloor heating นะ ก็เป็นทำทีเดียวหมดเลยก็เลย รอใน phase two ช่างทำอีกอาทิตย์หนึ่งผมรู้สึกว่าวันอังคารหน้านู้นเขาจะบินไป holiday ที่ไอร์แลนด์ไปเยี่ยม แม่เขาที่ประเทศไอร์แลนด์นะ เขาหกวันก็ พออาทิตย์นี้เดี๋ยวช่างจะเทพื้นเรียบร้อยแล้ว วันวันพุธ ปูนซีเมนต์จะมาเทพื้นแล้วเขาก็จะก่ออิฐนะทำบันไดขึ้น ก็อัปเดตให้ญาติโยมเห็นด้านหน้านี่โยมปิ๊กเดินมาข้างล่างดูตรงนี้ก็ได้ ส่วนด้านนี้ตรงนี้ก็ยังเป็นเหมือนเดิม อนุรักษ์ไว้เป็นสไตล์แบบ cottage นี่ก็ water seal เรียบร้อยแล้วนะฮะก็คือ ก็จะไม่เปื้อน ญาติโยมก็มานั่งตรงนี้ได้แล้วก็ ฝั่งนี้อาจจะเป็นพวกเก้าอี้ โซฟาสำหรับญาติโยมที่หัวเข่าเสื่อม <laughs> แล้วคนที่คน Westerner ที่ไม่สามารถนั่งกับพื้นได้ This this area going to be like chair or sofa for people who can't sit meditation on floor. So we have a large meditation room. Now we extend this to the phase two. That's uh, the builder. Uh, คุณ the builder is very good. His name is Mark. And the company trademarks. Now that's uh, people who live locally. You can contact him to get him do the works. He is very genuine. So I recommend, yeah, this uh, the good builder, not cowboy builder. <laughs> He's very good. So I really like him. So whatever I asked, so he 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 did he did it. So he worked very hard and then um, very good work. Even um, the COVID nineteen pandemic and also the war, then the price, uh, the petrol price high. So he still keep remain quite low. So that's why. So you we can't not really to find good builder. So now so we find one. So Mark เนี่ยอันนี้ก็เป็นเฟสทูประตูตัวนี้ก็จะเปิดออกนะตัวนี้ประตูกระจกนี้เอาออกแล้วก็เปิดทะลุถึงกัน ตัวนู้นก็จะเป็นประตูกระจก แต่ว่าเขาทำใหม่ ซึ่งอันนี้ Fire officer ก็บอกไม่ผ่าน เพราะว่าประตูหนีไฟจะต้องเป็นผลักออกนี้ เพราะประตูสไลด์เนี้ยไม่ผ่าน แล้วตรงนั้นก็เป็นห้องออฟฟิศมาที่เป็นห้องทำงาน ตรงนั้นก็จะรื้อออกแล้วก็บล็อกเป็นกระจกนะฮะ เป็นกระจก ส่วนตรงเนี้ยเมื่อบล็อกแล้วเนี่ยเขาจะฝั่งนี้จะเป็น brick เป็นเป็นสไตล์ cottage แต่ฝั่งเนี้ยฝั่งนี้จะเป็นแบบนี้เลย ฉาบ plasterboard แบบนี้สีขาว แล้วต่อมาก็จะติด วอลเปเปอร์ที่เป็นดอกบัว เพราะเรามองเห็น lake ใช่ไหมตรงนี้ก็เป็นดอกบัว แต่ว่ารออดใจรอเมื่อช่างเสร็จทาสีเสร็จติดวอลเสร็จเรียบร้อยอาตมาก็จะติดวอลเปเปอร์เอง ก็แจ้งให้ญาติโยมทราบตรงนี้ก็พื้นโยมคิดดูว่าจะกว้างมากครับทะลุไปถึงนู่น ขอบถึงนู่นแล้วก็โยมก็เดินลงไปข้างล่างมีบันไดลงไปที่ที่ lake ได้นะนี่ก็ให้ญาติโยมเห็นหลังคาก็จะเป็น lantern เป็นกระจกแบบนี้หลังคา มีแสงแดดสองสองอันนะที่แพงก็หลังคา lantern นี่แหละเพราะว่าหลังคาที่เป็นเป็น double glazing และเป็นกระจกสองอันจะแพงค่อนข้างแพงแล้วก็ทำค่อนข้างจะยาก แต่ก็ต้องทำเพราะว่าเราทำสูงเกินไป มันก็จะไม่ไม่ balance กับตัวอาคารเก่า ต้องทำให้เหมือนกัน แล้วก็กระเบื้องก็ต้องใช้เป็น cedar wood ด้านข้าง ซึ่งซึ่งหลังคาทำด้วยไม้โยม เพิ่งเจอเราก็ได้อยู่อาศัยด้วยบ้านบ้านหลังข้างบนหลังคาเป็นไม้เหมือนไม้สักบ้านเรา ถ้าใครอยู่ทางภาคเหนือ หรือว่าภาคกลางตอนตอนทางทางบนทางตอนเหนือ นครสวรรค์เลยทางชัยนาทก็จะมีหลังคาเป็นไม้สักแท้ๆนะซึ่งอยู่ทน นี่ก็ทำมาได้ ห้าสิบ ปี บ้านหลังนี้ก่อสร้างมาได้ ห้าสิบ ปี หลังคายังไม่รั่วเลยโยม หลังคาถือว่าดีมาก แต่ว่าในอนาคตถ้ามันจะเปลี่ยนเป็นกระเบื้องหมดแหละ เพราะว่า เดี๋ยวเราอยู่ได้ไม่นาน เราคงอยู่ได้อีกประมาณสักยี่สิบสามสิบปีคงหรือจะอาจจะไม่ถึงก็เสียชีวิตได้นะ แต่ว่าเราก็ it's okay you can carry on yeah <laughs> ก็ อาจจะทำถึงได้อยู่มัน last long ทำนานที่สุดนะ ก็ อาจจะเปลี่ยนในอนาคตจะทำขึ้นอีกชั้นหนึ่งนะ อันนี้เห็นนี้ไม่ใช่โยมนี่เป็นสาย alarm ไฟ ซึ่งเป็น ไฟ officer เดี๋ยวเขาจะใส่เป็นกล่องสีแบบเดียวกันเลย จะมองไม่เห็นนี่เขามาวางสายไว้เฉยซึ่งคนละช่างช่างไฟช่างหนึ่ง ช่าง ปูนช่างหนึ่ง boiler คนละช่าง roof หลังคาก็คนละคน ซึ่งเป็นเขาจะมีเป็น ลูกน้องที่ทำงานอยู่ด้วยกันทั้งหมดมีจะไม่เหมือนกันแต่ละคน สิ้นเดือน September
สิ้นเดือน September
ใช่ ช่างทำงานไวมากที่ช้าคือรอของอย่างเช่นวันนี้เขาก็ต้องรอ hardcore ซึ่งต้องเรียกสั่งมา แต่ว่า hardcore สั่งได้ไว ประตู สิบหก บานประตูกันไฟเนี่ย เขาสั่งมาตั้งเป็นเดือนแล้วยังไม่ได้ปกติจะได้ตั้งแต่วันที่ สิบหก ก็ยังเลื่อน delay ไปอีก เนื่องจากของหายากมาก ก็ต้องรอ ก็ได้เลยโยมก็บริจาคผ่านที่ Bank Account NatWest ของวัดป่าพุทธาราม ให้โยมเข้าไปดูในเพจ Facebook หรือ ใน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 เว็บไซต์ของวัดป่าพุทธาราม ดอท คอม นะ เขาถ้าอยากทราบก็ให้ถามแอดมินได้ เพราะว่าอาตมาก็จำเบอร์ bank account ของตัวเองของวัดไม่ได้ เดี๋ยวก็แจ้งให้ญาติโยมทราบ ก็ขออนุโมทนาบุญกับญาติโยมหลายท่านที่ร่วมด้วยช่วยกันสร้าง วัดป่าพุทธาราม ซึ่ง ห้องสวดมนต์ที่ขยายมาเพราะว่ามีความต้องการของญาติโยมคือเวลาญาติโยมมาทำบุญ มาสวดศพมาทำบุญวันเกิดหรือมาทำบุญวันเสาร์อาทิตย์เนี่ย คนมา สามสิบ คนเขาไม่พอนั่งแล้วแน่นเนื่องจากโควิด สิบเก้า ด้วยก็เลย อาตมาเลยขอ ขยายห้องสวดมนต์ตามความวัตถุประสงค์ของญาติโยม คือว่าเราอยู่แคบเกินไปก็ไม่ดีอาตมาก็เป็นเช่นนี้โยมเห็นอะไรที่มันขาดตกบกพร่องก็จะ คิดแล้วก็ไม่ได้คิดอย่างเดียว แล้วก็ทำเลยนะ ก็ขอเจริญพรญาติโยมทุกท่านนะที่ร่วมด้วยช่วยกันสร้างมาตลอดมา แล้วก็ เดือน September สิ้นเดือน September โยมก็ เดือน September นี่เดือนอะไรกันยายน งงเลยพูดสองภาษา <laughs> สิ้นเดือนกันยายนโยมก็มามาได้ใช้นะโยม นี่คือเราจะต้องลอกพรมเอง พระเนี่ยจะลอกพรมเอง แล้วช่างที่ปู underfloor heating ก็เป็นช่างไฟฟ้าคนละคนคนละชุดกัน ช่าง builder ก็ทำอาคารทำโครงสร้างก็คนละคนละชุดกันนะก็ขอเจริญพรโยมนะสาธุ